ไม่เหมือนมันขึ้นมาเลยอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีอีกมีอีก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหมวกหมวกหมวกด
โอ้โห อุ้ย
เหี้ยบอดยิง ไว้มันอยู่ตรงบันไดตรงบันไดเน่เน่ระวัง
เอ้ยโอ้โห
ำบันไดกลางกับบันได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 
เหี้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไง
บันไดแดง
โอ้ยโอ้ยเดินเอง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 เออไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้ปอม ปอม อุ้ยระเบิด
พี่เห็นมะ โอ้ยพี่ต้องชุบผมละพี่ต้องชุบผม
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเข้ามาเลย
อันนึง
ซ้ายซ้ายมีนะเกมซ้ายก็มี
อืมชุบปุ๊บมาปั๊บเลยวะตายแล้วเพื่อน
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มึงด้วย
ชุบปุ๊บมาปั๊บ
ในนี่พี่
ไอ้เหี้ย
ทำไมเมื่อกี้นี้มันเดินเองวะ
โลแล้วคนนี้ โหมันเอามาเต็มเหมือนกันวะ
มา เสี่ยวมันยัดเนี่ย
โอเค
อืมกระจกแตก คืออะไรวะน่ะ
ตายมันตายไหมหรือหรือว่าไม่
ผมไม่รู้
ไม่ตาย
ตาย
ไม่ตาย
เปลี่ยนเลย
กูได้ยินนะไอ้สัส โอ้ไม่ตาย
โอ้ย
ปืนอะไรวะเฮ้ย โอ้ เอ อาร์
สูตรอะไร
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าแหละ โอ้แม่งอิ่มเลยอ่ะ
อืม แบกกลับไป กลับไปไม่หมดแน่นอน
เออ
เก็บไม่หมดหรอก
มีความไปได้สูง
แล้วแม่งเซ็ตเซ็ตใหญ่เสือกมาบวกกันในนี้ไอ้เหี้ย
ฮะ
มึงต้องกลับกลับแล้วเข้ามาใหม่ตั้งมันห้ารอบไอ้สัส
แบบหมดเลย
พี่โดน เอ พี ไฟ เหรอเนี่ย
โอ้โห
กระสุนม่วง
เกาะห้า ไม่ใช่ เอ อาร์ ห้าเจ็ด
อ๋อ
โอ้ผมยิงมันไม่ตายอ่ะ